จากไอเดียสุดล้ำสู่หายนะ มาดู 7 สิ่งประดิษฐ์สุดเฟลที่เคยเกือบเปลี่ยนโลก 1. Minitel ฝรั่งเศส ระบบก่อนอินเทอร์เน็ตที่รัฐบาลหนุนเต็มที่ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับความสะดวกสบายของเว็บ 2. Betamax วิดีโอเทปคุณภาพดีกว่า VHS แต่ดันแพงกว่าและมีหนังให้เช่าน้อยกว่า พ่ายแพ้ในสงครามรูปแบบวิดีโอ 3. LaserDisc แผ่นดิสก์ขนาดใหญ่ที่ให้ภาพคมชัด แต่ใหญ่เทอะทะ ราคาแพงและยังใช้งานยาก สู้ DVD ไม่ได้ 4. New Coke โค้กรุ่นใหม่ที่โคคาโคล่าเปลี่ยนสูตร แต่รสชาติไม่ถูกปากคนทำให้ต้องกลับไปใช้สูตรเดิมในที่สุด 5. 3D Television ทีวี 3 มิติที่ต้องใส่แว่นดู ราคาสูง เนื้อหาจำกัด และไม่สบายตา 6. Virtual Boy เครื่องเล่นเกมพกพา Virtual Reality ของ Nintendo ที่ภาพเป็นขาวดำ ปวดตาและเล่นไม่สนุก 7. HD DVD อีกหนึ่งรูปแบบวิดีโอความละเอียดสูงที่พยายามจะสู้กับ Blu-ray แต่พ่ายแพ้ไปในที่สุด